Then we finish already what?
หมดแล้วกล้วยทอด อันนี้ลุงมีไหม
อะไรนะ
อ่ะพี่มีไหมคะ
วันนี้น้ำแข็งไม่พอ
อ๋อแข็งไม่พอ
Finish ah?
finish อ๋อ
From Italy
อ๋อ from Italy อ่าเป็นอย่างนี้ อ๋อ ก็คือ
แล้วแล้วเราใส่น้ำร้อนประมาณใต้วาล์ว อันนี้ใส่กาแฟ
กาแฟ อ๋อ
พอน้ำเดือดมันจะดันผ่าน
อ๋อ
น้ำร้อนผ่าน bucket
แล้วก็เทเทออกมาเป็น กาแฟ
The bean is what the powder is on top here.
อ่า
The powder ก็อยู่ตรงนี้ไง
Ah, that one hot water ah.
ใช่ hot water down there.
แล้วแล้วดันผ่านนี้มันมันจะเป็นตัวดักกากกาแฟ
อ๋อนั่นมาอีก to take the powder
แล้วน้ำกาแฟก็มา
แล้วมันก็จะเดือดตรงนั้น
ขึ้นขึ้นต่างท่อเนี่ย
Then pour only lah.
ได้พอ แบบนี้
เดี๋ยววันหน้าจะถ้าจังหวะดีๆต้มให้ดู
อ๋อได้ เดี๋ยวค่อยมาช่วงเช้า อันนี้จะกลับแล้วจะผ่านทางนี้ช่วงบ่าย โอเคค่ะ ตั้งอยู่นี่นะคะ
ครับ
อือหือ อืม เข้มมาก อืม